เราถึงที่งานวันเกิดแล้ว ใช่ใช่ มันน่าจะมีเค้กเยอะแยะเลยแหละ <laughs> ฉันขอกางอาณาเขต เฮ้ย ทำไมทุกอย่างหยุดนิ่งเนี่ย ก็เป็นเพราะฉันเองนี่แหละ ถ้าอยากกำจัดข้า ก็เชิญตามหาได้เลย ทำไมบรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนไป จริงด้วย เดี๋ยวแล้วแบ็คหายไปไหน ต้องฟังคำอธิบายของมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์แล้วแหละ ฉันคงรู้จังเลย นายคงจะเห็นว่า รอบตัวเรามันมีสิ่งปกติไป ตัวการนั่นก็คือแบ็คเจวินน่าจะรู้ดีที่สุด จริงเหรอ ช่วยฉันด้วย ฉันเข้าใจถูกแล้วว่าแบ็คเป็นตัวร้ายของจริง